Channel switched.
มันบอกลาที่ตรงหัวใจ ดีกว่าพูดจา
อีกสักเพลงน้องแมนเอาแบบที่น้องแมนชอบเลย แบบเพราะมากที่ฟังแล้วมันชื่นใจ
รอย ถ้อยคำ เมื่อกี้พี่แบงค์คนนั้นครับผม
น้องแมนเอาอีกสักเพลงที่ชื่นใจเพราะมาก
ได้เลยครับผม อย่างนั้นก็เอาทนพิษบาดแผลไม่ไหวของโปเตโต้ไปแล้วกันครับ
จัดไปเลยน้อง
ทุกคนเงียบอย่างนี้แสดงว่าพร้อมใจจะฟังเพลงของแมนพอดีเลยไอ้ยะแม่งจะร้องเต็มที่เลยครับ หวาน
เอาเลยครับ
กลายเป็นความขม เมื่อฉันกลายเป็นแค่ลมในสายตาเธอวันนี้ ไม่มีแรงเหลือ เมื่อคนที่เคยไว้ใจทำร้ายกันได้ลง เกิดเป็นแผลที่ตรงจิตใจ ก็ไม่ระวัง กว่าจะรู้ว่าโดนหักหลัง ก็ทิ้งกันไป เปลี่ยนให้ฉันเป็นคนอ่อนแอ แต่ไม่ได้แปล
User joined your channel.
ว่าขอให้ เธอ
User was moved to your channel.
กลับมา รักกันเข้าใจไหม ก็หัวใจมันไม่เคยเจ็บขนาดนี้ และหัวใจมันไม่เคยรักใคร เท่าเธอเมื่อก่อน
Hey, wake up.
ที่ฉันตอนนี้บ้าบอไม่มีเหตุผล ให้รู้ไว้ ว่าหัวใจมันไม่เคยโดนกรีดเป็นแผล และฉันอยากให้เธอรู้ สิ่งเดียวที่ฉันขาด คือหัวใจฉัน แอม ด้านบนใครบันทึกเสียงอยู่นะครับ
เพราะมากเลยน้องแมน